พี่น้อาลูกชายมาตัดผมพี่น้อยแข่งตาสิหลอวะเนาะ อร่อยโยออร่อยโยกวันอย่างนอนแล้ว น่เาเรื่องเงนลงกันห่านพหน่อยอยู่ไก่เลี้ยขาลูกมาตัดผมพว่กสะสมเงินมันไม่เริ่มเงาพี่หน่อย้องไก่ตัดพี่หน่อยจะตัดสะสงได้ สบายดีปาลุงก่อนเนาะบอสป่าก็ได้สบายดีปารุงออมันมีแ่งมาเสริมหลอดเอขอเด้ออันนี่แ่งมาเสริมหล่อเด้อด็กดื <c oughs> ดอเกิบอ๋อเราตั้งคมอยก่างไปเ <c oughs> นาคือหมูขัดหวัน งอนเลยพี่น้อยไปเบงดูสบายไหมงอนยไีมมีมเหป่สบายดีเลยก็อมสบายดีอสบายดีเลยแบงสบายดีเด้อสบายดีะพนเด้อสี่กบเออสี่กิบ ไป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 แบง้านง่ง่ายเลยงอเยไปสบายดีเอมอองเลยจัแบงเอย่าหัวสวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าล้าสวัสดีพี่น้องกลัสบายดีพี่น้องเดคนเดทาทุกคน มือนีครัสิมายางสามคนครับเจ็สี่คนนี่แต่งมือนีสามคนนี่สิมาแต่งหนาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาแต่งหนาซื้อยังะนะบอกไว้เห็ดบอกทำซุ่มซุ่มยางชิ้อมชิโอมเพื่อนนีเด้อ้องน่อยอ้องหน่อยนี้ดิแป้งอันนี้น้าน้องแป้งไปตัดผมพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าจงพบยางซันนี่หละยแตงหายเด็กเด็กพี่เด็กโอ้ง่ายมากเด็กที่ตรงนี้ สิมาแตงหนะ้าและกันแล้วก็นุ่งสุดคุยงีงบ่เหมือนนีน <c oughs> ่นะ <c oughs> บ,บ่ได้พี่น้องสีลองเบิ่งว่าว่า้คนเนี่ยไพ่ซคือกกันแ้วการชิใส่กิบหมีโบ้อะไรกันแต่การแต่การสิภาพพี่หลอกอยู่นแ <c oughs> ตาัวอยากไ้ไอพงงี่น้องเลยฮะโอ้เอ้าหนอยไปยุไปเลยเนาะโอ้ยของแต่งหน้าของแ่หน้าขอแต่งหน้าไม้คิอ้นเด้อโอ้มีสีมาแตงเป็นค้ย อ้าวไอ้แบงค์นะลูกเองพี่น้องเอ้ยฟูดังแบบเม่นม่ใคม่กให้กรนะให้กร

โอ้มี่จะปีแล้วโอ้มี่นะโอโุ้ๆปีน้องแม่งเล<อ>่ไทยีเ c k e t s นแม่งน้ <laughs> <laughs> <า>องแมงฮะเป็นส h u h แมัปี6ปีแล้ว6ปีป,ปีชื่อยางชื่ออ,อ,อุอย10ปีอ่าโ ब, มี่จะ่คร้ mẹ ba luôn nè con mẹ ba không yêu đi nha <Nhạc> hạn จแบใหี่บออ่น้องแบกมานเลยบุ๊บุชิงอ่ะมนบบนนันี่พีออ่น้องจำน้องแบกอยู่บ่อ่ะบ่ดีกันบมดีกันบ่ดีกันอ้ยเด็กก็เคยควยโด,ดนเลยพี่น้อง